กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีกสิบบาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับสิบเครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเข้าเข้าเข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับครั้งที่สอง โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะโอ้เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดีหกสิบแปดเพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ สี่พัน กับเพชรนะครับหมดไปประมาณห้าสิบเครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันมันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะเออคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ อาร์ วี Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับเออบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับอัปเดตแล้วก็รีวิวในส่วนของกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับคนไหนที่อยากรู้ว่าในส่วนของกิจกรรม Hyperbook นะครับหมดเท่าไหร่นะครับน้องๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมแรกนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรีวิวในส่วนของไอเทมที่ จี เอ็ม ให้มาเล็กน้อยนะครับในส่วนของไอเทมนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับลูกซองนะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับตัวนี้นะครับค่า stack ดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับในส่วนของค่า stack นะครับอัตราการยิงสองนะครับความเร็วโหลดหนึ่งนะครับแล้วก็ลบในส่วนของความเร็วเคลื่อนที่ลงไปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Dark Rose Luger นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่า stack ดีนะครับณตอนนี้นะครับที่ จี เอ็ม บอกมานะครับนี่ก็จะเป็น Galaxy Hyperbook นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดผู้ชายกันต่อนะครับในส่วนของชุดผู้ชายนะครับชุดนี้นะครับเท่ๆนะครับสำหรับกางเกงยีนนะครับเสื้อก็แบบเซอร์ๆนะครับก็เป็นแบบ แฟชั่นหนุ่มมาดเซอร์นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของเสื้อนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับมาพร้อมกับกางเกงยีนนะครับตัวนี้นะครับเออวัยรุ่นใจเกเรนะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้าทรงผมก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับป้ายตารางกิจกรรมก็ออกมาแล้วนะครับน้องๆก็โอเคครับมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับชุดเต็มๆก็เป็นในส่วนของชุดผู้ชายชุดนี้เลยนะครับห้าชิ้นนะครับต่อไปชุดผู้หญิงนะครับก็มีทั้งหมดห้าชิ้นเหมือนกันนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับอ่าสี่ชิ้นหรือห้าชิ้นประมาณนี้นะครับ วัยรุ่นริมหาดนะครับเสื้อก็นี่นะครับ sexy lady เลยนะครับแล้วก็กางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าบูทยาวนะครับนี่ ก็ส้นสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของทรงผมนะครับทรงผมก็สวยๆตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเออสรุปว่ามีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับสำหรับเซตวัยรุ่นริมหาดนะครับก็เป็นเซตของผู้หญิงนะครับคนไหนที่ชอบอ่าเสื้อนะครับแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มาจัดกันได้นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นในส่วนของชุดเต็มๆนะครับสำหรับวัยรุ่นริมหาดของผู้หญิงนะครับก็ต้องขอบคุณ จี เอ็ม ด้วยนะครับที่ให้ไอเทมพี่มารีวิวก่อนใครนะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับเราก็เปิดไปเลยนะครับทั้งหมดนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันสักครู่แล้วก็ไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับเรียบร้อยนะครับก็แต่งเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรม Hyperbook อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับในส่วนของ Hyperbook นะครับกิจกรรมอัปเดตเข้ามาเมื่อกี้นะครับน้องๆสามารถเติมนะครับเพียงแค่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับน้องๆก็สามารถปลดล็อกในส่วนของ Hyperbook นะครับเมื่อน้องซื้อนะครับก็จะได้ในส่วนของไอเทมชิ้นแรกชิ้นนี้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องศพนะครับ Galaxy นะครับ ทริปอะไรสักอย่างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับต่อไปขั้นที่สองนะครับน้องจะต้องปลดล็อกสามสิบห้านะครับนี่นะครับสามสิบห้าโทเค็นนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อนะครับแล้วก็รีวิวให้น้องๆดูนะครับขั้นที่สามก็ประมาณห้าสิบห้าโทเค็นนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับขั้นที่สี่ก็เจ็ดสิบห้าโทเค็นนะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็ขั้นที่ห้านะครับหนึ่งร้อยห้าโทเค็นนะครับสำหรับคาตานะนั่นเองนะครับแล้วก็ขั้นที่หกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของขั้นที่เจ็ดนะครับสองร้อยสามสิบโทเค็นนะครับก็เป็นในส่วนของท่าทางนะครับสำหรับอันที่เจ็ดนะครับนี่นะครับถ้าเปิดสมุดนะครับแล้วก็มีมังกรออกมานะครับ นี่โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของครั้งที่แปดน้องๆก็สุ่มเอานะครับรวมทั้งหมดนะครับหกร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็ตกโทเค็นละสิบเพชรนะครับรวมๆก็ หกพันเจ็ดร้อย โทเค็นเพื่อการันตีในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับแต่จะไม่หมดเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าน้องๆดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าแบบเราสุ่มครั้งที่แปดมันจะได้คืนโทเค็นมาด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องสุ่มโทเค็นกันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับพี่แนะนำให้น้องสุ่มกล่องโทเค็นนะครับค่อยๆสุ่มนะครับน้องพี่แนะนำประมาณสักเจ็ดสิบกล่องก่อนนะครับอันที่จริงน้องๆสุ่มไปเก้าสิบเก้ากล่องก็ได้นะครับเก้าสิบเก้ากล่องแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันเหลืออีกประมาณกี่โทเค็นน้องๆก็กดซื้อในเกมก็ได้นะครับอันนี้พี่มาพากทีหลังนะครับพี่ซื้อก่อนนะครับเจ็ดสิบโทเค็นนะครับเออเจ็ดสิบกล่องนะครับขอโทษทีนะครับเจ็ดสิบกล่องนะครับเออประมาณเจ็ดสิบกล่องก็ สองพันเก้าร้อย เพชรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะได้ประมาณกี่โทเค็นนะครับนี่ก็เปิดรัวๆนะครับมันก็มีหกบ้างสามบ้างนะครับกล่องละห้าสิบเพชรนะครับน้องๆก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์ทก็ทักพี่มาได้นะครับเดี๋ยวพี่ให้โปรโมชั่นตอนที่พี่สุ่มเสร็จนะครับว่ามันหมดประมาณกี่เพชรนะครับก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนี้เราเจ็ดสิบกล่องนะครับได้มาประมาณหนึ่งนะครับนี่นะครับไฮเปอร์บุ๊กนะครับกดเข้าไปนะครับโอเคปลดล็อกนะครับขั้นแรกสามสิบห้านะครับขั้นที่สองนะครับสามสิบห้าโทเค็นนะครับขั้นแรกมันฟรีแบบเราได้ไฮเปอร์บุ๊กมาเราก็ปลดล็อกฟรีเลยนะครับขั้นที่สองก็สามสิบห้าโทเค็นเราได้ในส่วนของรถนะครับในส่วนของขั้นที่สาม ห้าสิบห้าโทเค็นนะครับห้าสิบห้าโทเค็นเราได้ในส่วนของ ไอซ์วอลมาแล้วนะครับนี่โคตรตึงโคตรเท่นะครับเป็นการ collab กันนะครับแล้วก็ในส่วนของอันที่สี่นะครับเป็นในส่วนของผ้าคลุมกระเป๋านะครับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับต่อไปนะครับหนึ่งร้อยห้าโทเค็นนะครับอันที่สี่เมื่อกี้เจ็ดสิบห้าโทเค็นนะครับอันอันนี้หนึ่งร้อยห้าโทเค็นนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคาตานะนะครับคาตานะแห่งดวงดาวนะครับนี่แล้วก็อันที่หกนะครับใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นไม่พอนะครับเดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันก่อนนะครับน้องอย่าลืมลุ้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดได้เพกได้ในส่วนของสกายวิงนะครับพี่ก็กะว่าจะพอนะครับแต่มันไม่ได้นะ <laughs> นี่นะครับโอเคอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับได้ไหมโอเคนะครับไม่ได้นะครับก็ครั้งที่หกแล้วก็ครั้งที่เจ็ดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นนะครับพี่กะจะเอาหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยโอ้โหนี่นะครับถ้าเกิดเราสุ่มตรงนี้ปุ๊บเราจะหมดแค่อีกแปดร้อยสามสิบเพชรเองนะครับแนะนำให้น้องซื้ออันนี้นะครับอันอันที่หกให้น้องซื้อปุ๊บแล้วน้องก็ไปสุ่มในส่วนของไอ้สกายวิงสีทองก่อนนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้น้องๆค่อยไปซื้อไอ้ท่าที่เจ็ดนะครับเพราะว่าท่าที่เจ็ด สองร้อยสามสิบโทเค็นเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ดูนะครับในส่วนของคลิปนี้พี่ก็ <laughs> ไม่น่าไปซื้อเลยนะครับเพราะว่ากดซื้อในเกมประมาณแค่แปดร้อยสามสิบเพชรเองนะครับแต่พี่ไปซื้อแบบนี้นะครับประมาณสักห้าสิบกล่องนะครับนี่ก็ถ้าเกิดน้องๆซื้อแบบในเกมนะครับจะหมดประมาณอ่า หกพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับแต่ถ้าเกิดน้องๆซื้อกล่องนะครับน้องๆซื้อกล่องมันจะหมดน้อยกว่านั้นนะครับนี่นะครับพี่ซื้อเพิ่มไปอีกตั้งเจ็ดสิบกล่องนะครับอ่ะห้าสิบหรือเจ็ดสิบนี่นะครับปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่สรุปให้คร่าวๆเลยนะครับพี่หมดไป ห้าพันแปดร้อย เพชรนะครับ ห้าพันแปดร้อย เพชร น้องๆเติมแพ็ค ห้าพันหกร้อย ก็ได้นะครับ มันก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นที่หกของเรานะครับ นี่เป็น แม็กเซเว่น นะครับ แล้วก็ขั้นที่เจ็ดนะครับ พี่ซื้อเกินมาสัก เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบแปด อันนะครับนี่นะครับ ปลดล็อกอันที่หกออกเลยนะครับสำหรับสกายวิงมังกร สีขาวนะครับโหโคตรสวยนะสกายวิงนะครับไม่มีท่าเปิดตัวนะครับอันนี้เป็นสกายวิงนะครับแล้วก็อันที่เจ็ดนะครับนี่ เกินนะครับโอเค ก็โอเคครับในส่วนของกิจกรรมนี้พี่หมดไป ห้าพันแปดร้อย เพชรนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมตามนี้นะครับโปรโมชั่นเมลพาสตามนี้นะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรร้านพี่ก็ทักมาได้เลยนะครับถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับร้านเรารับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีกว่าน้องๆไปเติมร้านอื่นแล้วต้องแก้นะครับเออเสียตังค์แก้สองรอบนะครับร้านพี่รับประกันนะครับคนไหนที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะครับโอเคครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็คนไหนที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเพราะว่าพี่ลงทุนสุ่มไป ห้าพันแปดร้อย เพชรเลยนะครับเพื่อน้องๆนะครับคนไหนที่อยากได้หรือว่าอยากแบบรู้ทริคนะครับว่าหมดกี่โทเค็นนะครับหมดกี่เพชรนะครับแล้วก็ต้องสุ่มแบบไหนนะครับน้องก็มาจัดกันได้นะครับท่าทางก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของรถนะครับในส่วนของกระเป๋านะครับแล้วก็โทเค็นที่สุ่มมาเกินครับยี่สิบแปดโทเค็นนะครับ นี่ก็นี่นะครับยี่สิบแปดโทเค็นเลยนะครับก็หมดประมาณ ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับน้องเติมแพ็ค ห้าพันหกร้อย ก็พอแล้วนะครับแต่ที่มีงบน้อยๆน้องๆก็ลองไปจัดดูนะครับน้องๆซื้อสมุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ในส่วนของโทเค็นค่อยซื้อตอนไหนก็ได้นะครับก็โอเคครับในส่วนของ กิจกรรมนะครับมีประมาณนี้ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
It's all in the mind. It's all in the mind.
What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.